RSV เป็นเชื้อไวรัสที่เป็นสาเหตุของการติดเชื้อทางเดินหายใจ ทั้งส่วนบนและส่วนล่าง สามารถติดเชื้อได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ส่วนใหญ่มักจะเกิดในเด็กเล็กที่มีอายุต่ำกว่า สาม ปี และจะพบบ่อยในช่วงฤดูฝนหรือกำลังเข้าหน้าหนาว โรคนี้สามารถติดต่อกันง่าย ผ่านการสัมผัสสารคัดหลั่ง เช่น น้ำมูก น้ำลาย ละอองจากการไอ จาม หรือการสัมผัสโดยตรงจากการจับมือกับผู้ติดเชื้อ ซึ่งหากเด็กเล็กได้รับเชื้อ ระยะฟักตัวของโรคจะอยู่ที่ประมาณ ห้า วัน โดยช่วงแรกจะมีอาการคล้ายไข้หวัดธรรมดา ต่อมามักจะมีอาการรุนแรงขึ้น สังเกตอาการได้จาก มีไข้สูง สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศา ติดต่อกันหลายวัน รับชมต่อได้ที่ Thonburi Hospital Channel